มาออกแล้ว ขณะนี้เทพนินจาเป็นตัวนำ
บัญชาโชค
บัญชาโชคที่สอง
ซลาตัน ซลาดินซลาดินซลาดิน
ที่ป้ายสี่เทพนินจายังคงเป็นตัวนำซาลาดินที่สอง
ซลาดิน
ที่ป้ายสาม
ซลาดินเทพนินจา
ซาลาดินเป็นตัวนำคู่กับเทพนินจา
เทพนครา
เทพนคราที่สาม ขณะนี้ซาลาดินยังคงเป็นตัวนำ
ปีเตอร์
ที่โค้งปลายติดออกทางตรง
ปีเตอร์
ซาลาดินเป็นตัวนำ
ปีเตอร์
ปีเตอร์ที่สองเทพนคราที่สาม ขณะนี้ซาลาดินเป็นตัวนำ ปีเตอร์ที่สอง ซาลาดินยังคงเป็นตัวนำ ซลาตันที่สอง ปีเตอร์ที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่ 5 ซาลาดินหมายเลข3ชนะที่ 1 เวลาวิ่ง1นาที 9.98 วินาทีซลาตันหมายเลข5ชนะที่ 2 เวลาวิ่ง1นาที 11.29 วินาทีปีเตอร์หมายเลข2ชนะที่ 3 เวลาวิ่ง1นาที 12.40 วินาที